ขอกราบสวัสดีนะครับกับผมนะครับช่างจันนะครับ ขออนุญาตบรรยายนะครับ ถ้าเห็นหน้าผมก็มันก็จะไม่อ่ามันก็จะไม่ได้เห็นชิ้นงานที่ชัดเจนนะครับ อ่าตัวงานเล่มนี้นะครับก็ เป็นศิลปะของอ่าได้อิทธิพลนะครับของพม่ามอญนะครับ เล่มนี้มาจากทางเชียงแสนทางเชียงรายนะครับ งานดุลนะครับการสลักดุลลายนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่อายุนะครับไม่ข้ามไม่ข้าม หกสิบ ปีนะครับ เป็นเงินแท้นะครับผมเป็นเงินแท้การทำสร้อยการทำสร้อยนะครับ การทำสร้อยและงานดุลนะครับ เป็นอิทธิพลงานสร้อยตัวนี้จะเป็นอิทธิพลของทางเขาเรียกว่า อ่าเรียกว่าทางพม่าทางเมืองนะครับ พม่ารัฐฉานไทยใหญ่นะครับ ก็จะใช้รูปแบบงานงานสร้อยแบบนี้นะครับ ส่วนงานงานดุลงานดุลแบบนี้ได้อิทธิพลนะครับของพม่าพม่าและมอญนะครับ รูปแบบนี้นะครับก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ผมขออธิบายก่อนนะครับ ผมขออธิบายนะครับ ให้เห็นในรูปแบบของงานหลาย ๆ งานก่อนนะครับ โอเคนะครับผมผมขออนุญาตเริ่มต้นในทางของสายสายที่ผมถนัดนะครับ สายที่ผมถนัดคือดาบเมืองนะครับ เล่มนี้ก็ถือเป็นเล่มเอกอันดับต้นๆของผมนะครับ ก็เล่มนี้ได้มาจากอำเภอฮอดนะครับ จะเป็นงานหวาย งานหวายของทางเมืองจะแตกต่างจาก ทางทางทางรัฐฉานก็ไม่ไม่เชิงแตกต่างเท่าไหร่นะครับ ก็คือใกล้เคียงอยู่ งานเหลาหวายของทางนู้นเขาจะเรียวๆแบนๆหน่อยนะครับ หวายเขาจะไม่กลมนะครับ ไม่กลมจะไม่กลมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็งานของเขามันเหมือนโดดๆแปลกๆดูดูจะถ้าถ้าได้สัมผัสมันจะได้รู้นะครับอ่าเล่มนี้นะครับ งานเมืองเนี่ยนะครับ งานหลูบเมืองนะครับ อาจจะเสียงอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ งานหลูบเมืองนะครับ ลักษณะจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ทิศทางเดียวกันก็คือจะเป็นปลายบานๆแบบนี้นะครับ งานเมืองนะครับ เมืองนี่หมายถึงหลายๆชนเผ่านะครับ ที่เป็นคนเมืองเขาเรียกว่าคนเมืองนะครับ ส่วนตัวตูดเนี่ยส่วนคอเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะการทำสร้อยแล้วก็การทำป้องแบบนี้นะครับ ก็จะใช้กันในทั้งในทั้ง สามัญชนนะครับ เจ้าขุนมูลนายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ในเจ้าเมืองเจ้าเมืองก็จะมีขยับความยาวตัวนี้ก็จะเป็น งานสร้อยยาวไปเลยนะครับ งานสร้อยยาวไปเลยแล้วจะไปจะหลบไปจะไปปิดตูด เจ้าเมืองส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นทางของทางภาคเหนือนะครับ ทางภาคเหนือก็จะเป็น ตูดกลมๆนะครับ ทางน่านทางน่านอะไรต่างๆนะมีตูดกลม ตูดบาน ตูดแบนแบบนี้ก็มีนะครับ ให้ดู นะครับ มันก็จะเป็นงานที่ ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเมืองทางล้านนานะครับ อันนี้ขอจบไปก่อนทางเมืองทางล้านนานะครับ ถ้ามาดูศิลปะทางลาวนะครับ ศิลปะของลาวนะครับ งาน งานขึ้นบัว งานขึ้นกลีบกลีบดอกไม้ งานบัวต่างๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่างานดุล ซึ่งจะแตกต่างจากแตกแตกต่างจากงานตัวนี้มากนะครับ อ่าแตกต่างกันเลยนะครับ แตกต่างกันเลยนะครับ แตกต่างกันเลยนะครับ ดอกดอกการขึ้นเนี่ย อ่าการขึ้นดอกนะครับ การขึ้นดอกก็ ถามว่ามันขึ้นซุ้มเนี่ยมันก็เป็นลักษณะ อ่าทรงเนี่ยมันเหมือนกันแต่รายละเอียดเนี่ยนะครับการรายรายละเอียดในซุ้มของดอกเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้ก็จะมีอ่า มีสลักดุลขึ้นมาเป็นตุ่มๆเป็นไข่ปลารอบตัวนี้ก็จะเป็นงาน เป็นงานที่แบบ อ่าออกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นงานลาวเนาะด้ามเขาคุดนะครับ อันนี้ก็จะแตกต่างออกไป อันนี้งานลาวนะครับ ผมแยกให้เห็นนะครับ อันนี้ แยกให้เห็นแบบชัดๆนะครับ แยกออกมาแล้วนะครับ มาดูตูดลาวของลาวเวียงจันทร์นะครับ ตูดลาวของลาวเวียงจันทร์ ลาวเวียงจันทร์จะเป็นตูดแหลมนะครับ เป็นก้นหอยแหลมๆนะครับ อันนี้เป็นงานของอาตูดแท้นะครับ ใบแท้นะครับ ส่วนคอเนี่ยหล่อใหม่นะครับ อ่าหล่อใหม่เขาเรียกว่าลาวเวียงจันทร์นะครับ ตัวนี้ ซึ่งซึ่งถามว่าใกล้เคียงไหมก็ลักษณะใกล้เคียงอยู่นะครับ ใกล้เคียงแต่ว่า คนละรูปแบบนะครับ เพราะว่าในช่วงก่อนเนี่ย อิทธิพลของการทำตูดแหลมเนี่ย มันมีค่อนข้างเยอะแต่เดี๋ยวจะได้เห็นก็คือของพม่าเอามาเทียบนะครับ ของพม่ามอญเอามาเทียบมันจะได้เห็นความแตกต่างที่ออกไปชัดเลยนะครับ <coughs> เมื่อกี้พูดถึงลาวนะครับ มาดูลาวอีกเล่มหนึ่งนะครับลาวอีกเล่มหนึ่งเป็นงานทองแดงสลักดุลเหมือนกัน แต่ลาวเนี่ยก็คือจะได้อิทธิพลของในเรื่องของ อาคอบัวแบบหลวงนะครับ แบบหลวงนะครับ ก็คือเขาใส่ลายกระหนกลายอะไรต่างๆ เข้าไปค่อนข้างอันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะแหลมๆแล้วก็จะเป็นในลักษณะของบัวอ่าบัวกระหนกนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนเนาะมันไม่เหมือนผมมีตูดแหลมของพม่ามาเทียบ นะครับ มาเทียบ มันไม่เหมือนนะครับ มันไม่เหมือน นะครับ อิทธิพลดอกไม้ของดอกดอกดอกลายบัวที่ขึ้นกลีบบัวเนี่ยจะต่างกันนะครับ จะต่างกัน อ่าอันนี้ก็ ลาวออกไปแล้วนะครับ ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือน อ่ามาดูลาวอีกเล่ม อันนี้ก็เป็นตูดบูตูดบัวเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลาวอัตตปือนะครับลาวอัตตปือก๊อปก๊อปรูปแบบนะครับก๊อปรูปแบบมาจากลาวอัตตปือของแท้นะครับ แต่ว่ามาหล่อใหม่นะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะอยู่ ให้ดูใบอัตตปือ อัตตปือใบเขาจะเป็นใบเฉียงอย่างนี้นะครับ การใช้งานของเขาเขาจะจับตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้แรงเหวี่ยงนะครับ อ่าแล้วก็ตัวฝักส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานรัดหวายแบบนี้นะครับ อ่าอัตตปือออกไปแล้วนะครับไม่ใช่นะครับก็มาดู มาดูของลาว ลาวหลวงพระบาง ลาวหลวงพระบางก็จะเป็นงาน แกะแกะ งานแกะไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นงานดุลนะครับเป็นไม้เป็นงานดุลดุลดุลเงินอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เป็นงานหล่ออันนี้เป็นงานแกะด้วยกระดูกแล้วก็ ดุลเงินนะครับปิดหัวปิดท้ายรูปแบบของเขาก็คืออารมณ์ก็จะเหมือนกับเล่มนี้อันนี้อันนี้อันนี้เป็นงานหล่อนะครับเป็นงานหล่อก๊อปมาจากงานของแท้นะครับก๊อปมาจากงานของแท้ นะครับก็ลักษณะเดียวกันเขาเรียกว่าลาวหลวงพระบางซึ่งถ้าไปเทียบกับลวดลายของตัวนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับก็ไม่ใช่ไม่ใช่หลวงลาวหลวงพระบางนะครับศิลปะไม่ใช่ นะครับอันนี้ก็เป็นไม้นะครับเอามาให้ดูลาวหลวงพระดางพระบางแต่ผมเอาชุดทองแดงเข้ามาใส่นะครับ <coughs> คลิปจะยาวนิดนึงนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นรูปแบบของช่างสมัยใหม่นะครับของช่างสมัยใหม่เขาอ่าไปไล่หาลวดลายของของของลายเหล่านี้มานะครับมันเหมือนใกล้เคียงกับ เหมือนใกล้เคียงกับอ่า เหมือนใกล้เคียงกับ อ๋อ เป็นลวดลายของลาวนะครับอันนี้เป็นลวดลายของลาวนะครับอ่านี่ก็ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ขึ้นซุ้มอะไรต่างๆไม่เหมือนกันนะครับ ของหลวงนะครับอันนี้เป็นดาบหลวงอันนี้เป็นชุด fitting ของดาบหลวง อยุธยานะครับดาบหลวงอยุธยาอันนี้เป็นระดับชั้นทหารนะครับไม่ได้เป็นชั้นยศนะครับเขาก็จะมีเป็นคอเป็นเหล็กนะครับตรงกลางก็จะเป็นคลั่นขั้นป้องเหล็กนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตูด ตูด เป็นเหล็กนะครับมีตูดเป็นเหล็กนะครับแล้วก็ใบก็จะเป็นอ่าหน้าจรดนะครับเป็นงานของหลวงนะครับ อ่าก็ไม่มีลวดลายไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่า <coughs> คอบัวของหลวง อันนี้เป็นระดับชั้นยศนะครับ อันนี้เป็นระดับชั้นยศอันนี้เป็นหล่อสำริดแท้นะครับยังไม่มีโอกาสได้ประกอบต้องรอเจอใบที่สวยๆนะครับ ก็อันนี้เป็นสำริดนะครับลวดลายงานบัวนะครับ ลวดลายงานบัวจะเป็นงานร่วมสมัยนะครับอันนี้เป็นงานร่วมสมัยนะใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบและแกะลายออกมานะครับก็จะเป็นบัวกลีบโอ้โหระดับ เยอะมากนะครับเป็นบัวเยอะมากแต่งานของแท้ก็จะเป็นขึ้นซุ้มนะครับเป็นขึ้นซุ้มออกมาซึ่งลวดลาย ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับก็ไม่ใช่นะครับ อ่ามาดูของมาลายู นะครับ อันนี้เป็นเงินของมาลายูนะครับ งานลวดลายก็เป็น ลายแบบ ที่ไม่ได้งานสลักดุลลายนะครับ แต่ ก็ไม่ได้เป็นลวดลายที่มันเหมือนกับเป็นงานชนเผ่าเนาะเป็นไม้เลื้อยอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แมทไม่ได้ไม่ได้แมทได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ไม่ได้แมทไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ อันนี้มันก็จะย่อลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ย่อลงมาละ เหลือสองชิ้นนะครับ อ่า เหลือสองชิ้น เหนียวสองชิ้นละ เดี๋ยวขอเป็นอีกหนึ่ง เอ พี นะครับ